อะไรนะ สรุปคนใน TikTok กับคนใน IG นี่คนเดียวกันนะครับ ไม่จริงๆแล้วเขียนไว้ในไบโอว่าคนละคนกัน ใน IG อ่ะคือยาหยีทุกคน แต่ว่าใน TikTok ก็คือ ใน TikTok คือ หยักใหญ่ ใน IG คือยาหยีค่ะ ใน TikTok คือหยักใหญ่ อันนี้เป็นชื่อสมัยประถมเพื่อนชอบเรียก หยักใหญ่ ใน TikTok คือยาหยีแบบตะโกน เฮ้ยนั่นมันหยักใหญ่ยาหยีคือใน IG ทุกคนแบบ ยาหยีแบบเป็นคน cool cool แบบคอนเซปต์ก็ยังบอกอยู่ว่า เป็นคน cool cool เป็นคนแช่อะ แล้วก็ไม่ขายขำ มีนั่ง Fresh Life I am IG TikTok ใช่ค่ะ จริงๆเราเป็นคนที่มีหลายร่างอะทุกคน แล้วก็เวลาร่างอันนี้ก็เหมือนกันแบบ เวลาเราชอบใครใช่ไหมเราก็จะไม่ค่อยพูดหรอกว่าเราชอบแบบอะไรยังไง แต่ไม่ค่อยแสดงออก ไม่ใช่ว่าไม่แสดงออก ไม่แสดงออกต่อหน้าคนที่เราชอบ แต่ในพื้นที่ของเราเราก็จะแบบ แสดงออกไม่ว่าเขาจะเห็นก็ตาม จริงๆเราก็ไม่อยากให้เขาเห็นเพราะเราอาย